เออ
บ่แม่นเฮาดอก
เนี่ย
โอ้ยงูสิง งูสิง
สิงอยู่แต่ว่าต้อง
เอาอันนี้ออก ค่อยๆเคลียร์ขวดน้ำออก ก็หัว
อามปิดประตูไว้ก่อนนะ อามปิดประตูเดี๋ยวแล้ว
ปิดอยู่ไอ้ แฮมนี่นะ
มันขาแลน
มึงถ่าแล้วมันบ่
ว่าขอที่เท้าไม่
เดี๋ยวไม่เฝ้า แยกตรงกลาง
นี่ครับว่าอาม
ตัวใหญ่ครับ
ซ้ำ
นี่สักขนาด
ไม่กู เอา
ข่อยบ่เห็นน้ำข่อยมีไฟฉายนี่
เอาบ่วงไว้นี่
ปุ่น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 
หนักกับขึ้นซ้ำ
ติดตุ่มเลย
ผมบอกเขาเก็บค่าตะไคร้ถ่ายเลย
อีหยังอีหยัง โอ้ยสู้ดีกระได
บักอามันจัดมันจะเอามา
โอ้ จะไปตื่นไหม
นี่แหละมันมาจัด นี่แหมมัน หัวมันอยู่หันหลังเนี่ยอยู่ขาเตียงเนี่ย นั่นเดี๋ยวเห็นหัวอยู่น่ะ
ได้ไหม
ครับ
เอาอยู่
ได้ไปเร็วๆบอก ท่อมไปไหมมือถุงมือมึงอะมึงจับแล้วเด็ ถุงมือมึงไหมเออบอกอามอย่าไปอย่าบัง
เอาไปเอาไป
เอา
เออ
ไปดิ งูสิง
ยืดออกกันดูมึงยืดได้ปะ
ยืดออกไปก่อน นั่งออกไปข้างนอกคุณ
ว่าเอาถุงมากป่ะนี่ ขาดปะ อย่าขาดเด้อ
เอาไปปล่อยที่ของมันหนัก มึงมาคือว่าก่อน ไปล้างนะเอาจับหัวลงไปก่อน
มึงก็จับถุงให้มันไหม เออ
ใช่ครับตอนนั้นผมอยู่ข้างบ้าน
แต่ยินโทรศัพท์ไปเลยป่ะเนี่ย
ผมอยู่ทำมาผมก็เลยย้ายเขาบ้านนี้จะรีบเข้าไปในไต เตียงล่ะ
ตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่มาก
ของเฮาเบอร์ใดนี่
เบอร์284/7
284/7 ตกใจเลยบ่มันตัวใหญ่หลาย
ครับตกใจ
ดีเนาะบ่มีเด็กน้อยเนาะ
อีกธรรมดาเด็กน้อยหลายครั้งเลยอยู่นี่
ดีเฮาเห็นก่อนเนาะ
ผมก็วางทันล่ะผมก็เลย